ชื่อตีนะครับ มาจาก Casno Garage ครับผม
รถคันนี้ของพี่แต่งอะไรมาบ้าง
ตั้งแต่เครื่องยันช่วงล่างเลยครับ
สไตล์นี้เขาเรียกว่าสไตล์อะไรอะพี่ในการแข่ง
อันนี้คือ circuit เลยครับ
เป็นคันโปรดเลยไหมพี่อันนี้คือ
ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นคันโปรดที่สุดแล้ว
มาขอแอบถามความลับนิดนึงแต่งแบบราคาเท่าไหร่
สตาร์ทเลยสำหรับ บี เอ็ม อี สามหก เนี่ย ตัวเลขกลมๆเลย ถ้าเข้ามาหาเราปุ๊บ อยากได้รถแข่ง อี สามหก เตรียมเงินไว้หนึ่งล้านครับ
หนึ่งล้าน
ใช่ครับ แล้วก็เตรียมชุดแข่งหมวกแล้วก็แข่งได้เลย ที่เหลือเราดูแลให้
สุดยอดแพง เอาเรื่อง
มันเป็นกีฬาที่ต้องใช้เงินซื้อความสำเร็จ แล้วก็ประสบการณ์ครับ ต้องไปหาเอา
จะเป็นกำลังใจให้พี่ในการแข่งครั้งนี้
ครับขอบคุณมากครับ
สุดท้ายแล้วพี่ตีหนูขอประโยคนึงเด็ดๆฝากคู่แข่งวันนี้หน่อย
ครับ เอาเอาเป็นว่าขับยังไงก็ได้ ถ้าอยากแซงอ่ะ เลขที่บัญชีเดิม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ToyoTires.